สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้คุณครูผึ้งจะมาแนะนำการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมนะคะก่อนจะไปชมคลิปอย่าลืมกดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญมากๆอย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมสาระความรู้ดีๆที่คุณครูผึ้งจะมีให้ดูกันเป็นประจำนะคะ พร้อมแล้วมาดูกันเลยค่ะ หน้า 182 ข้อ 3 เติมคำตอบ มีภาพมาให้นะคะ แตงโมหนัก 3 กิโลกรัม ต่อไป ส้มหนักกว่าแตงโม 2 กิโลกรัมดังนั้นส้มหนักกี่กิโลกรัมแตงโมหนัก 3 กิโลกรัมส้มหนักกว่าแตงโม มากกว่าก็ต้องทำวิธีบวกนะคะนำ3บวกด้วย2ค่ะ3ไว้ในใจ2กลางออกมานับรวมกัน3แล้ว4 5ดังนั้นส้มหนัก5กิโลกรัม ต่อไปนะคะ แตงไทยหนักเท่ากับแตงโมแตงโมหนัก3กิโลกรัมดังนั้นแตงไทยก็หนักกี่กิโลกรัมคะ แตงไทยหนัก3กิโลกรัม ข้อต่อไป แอปเปิลเบากว่าแตงไทย1กิโลกรัมจากที่เราหามาได้แล้วแตงไทยหนัก3กิโลกรัมแอปเปิลเบากว่านะคะ1แล้วก็นับให้ถึง3ค่ะ1แล้ว2 3เหลือเท่าไหร่คะ เหลือ2ก็จะได้ว่า ดังนั้นแอปเปิลหนัก2กิโลกรัม ข้อต่อไป มะเขือเทศหนักกว่าส้ม1กิโลกรัม เราหาส้มได้หนัก5กิโลกรัมมะเขือเทศหนักกว่า1กิโลกรัม เราก็ต้องนำ5บวก1เป็น6ดังนั้นมะเขือเทศหนัก6กิโลกรัม จากที่เราหามาได้แล้วนะคะ แตงโมหนัก 3 กิโลกรัม ส้มหนัก 5 กิโลกรัม แตงไทยหนัก 3 กิโลกรัม แอปเปิ้ลหนัก 2 กิโลกรัม มะเขือเทศหนัก 6 กิโลกรัม อะไรหนักที่สุดคะ 3 5 3 2 6 หนักที่สุดก็คือ 6 กิโลกรัมใช่ไหมคะ ก็คืออะไรคะ มะเขือเทศ ต่อไปอะไรเบาที่สุดคะ แตงโม 3 กิโลกรัม 5 กิโลกรัม 3 กิโลกรัม 2 กิโลกรัม 6 กิโลกรัม เบาที่สุดก็คือ 2 กิโลกรัม ก็คืออะไรคะ แอปเปิ้ล เราก็จะได้ว่ามะเขือเทศหนักที่สุด แอปเปิ้ลเบาที่สุด เป็นยังไงบ้างคะสำหรับการเปรียบเทียบน้ำหนักเป็นกิโลกรัมง่ายมากๆเลยใช่ไหมคะ ถ้าชอบสาระความรู้ดีๆแบบนี้อย่าลืมกดติดตามนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ อยากเก่งคณิตคิดถึงคุณครูผึ้ง อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะทุกคน และอย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ต่อๆไปนะคะ